คำสาปนาคีรัก ณเรือนไทยงามหลังใหญ่ริมลำน้ำ อักผู้หล่อเหลา และร่ำรวยกับกลิ่นจันทร์ผู้มีรูปโฉมงดงามดุจเทพธิดา ต่างมอบหัวใจให้กันอย่างหมดสิ้น พวกเขาครองรักกันด้วยความซื่อสัตย์และมั่นคงไม่เสื่อมคลาย เพื่อเป็นพยานแห่งรักชั่วนิรันดร์ทั้งสองได้จูงมือกันไปยังศาลพญานาคศักดิ์สิทธิ์ใต้ต้นไทรใหญ่ริมคลอง น้ำคำสาบานของพวกเขาดังก้องไปทั่วอาณาบริเวณ หากผิดคำรักนี้ขอให้ตายไปก็มิได้ผุดได้เกิด แต่แล้วมายาหญิงสาวจากหมู่บ้านอื่นผู้หลงไหลในความสง่างามของอักได้แอบมองความรักของทั้งสองจากพุ่มไม้ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความริษยาและแรงปรารถนาที่ไม่รู้จักพอ คืนหนึ่งใต้เงาจันทร์มายาได้ใช้คุณไสยมนต์ดำที่ร่ำเรียนมาใส่ในอาหารส่งให้กลิ่นจันทร์กินเพื่อให้กลิ่นจันทร์แสดงพฤติกรรมที่น่ารังเกียจและทำให้อักเข้าใจผิดในความบริสุทธิ์ของนาง เมื่ออักกลับมาถึงเรือนเขาพบกลิ่นจันทร์ในสภาพที่ผิดแปลกไปจากเดิมนางพูดจาเหลวไหลและมีท่าทีเหมือนคนนอกใจด้วยอำนาจมนต์ดำที่บดบังสายตาอัคระจึงเชื่อว่าคำสาบานของกลิ่นจันทร์ได้ถูกทำลายลงแล้ว ด้วยความแค้นเคืองและผิดหวังอย่างถึงที่สุด อักเขาคิงจึงตวาดสาปแช่งนางอย่างรุนแรงกลิ่นจันทร์หากเจ้าตายไปก็จงกลายเป็นพญานาคเสียเพื่อจดจำความผิดที่เจ้าทรยศต่อคำสาบานนี้ เพื่อตัดใจจากความเจ็บปวดที่ถูกทรยศอัครตัดสินใจแต่งงานกับมายาทันทีอย่างรวบรัดโดยมิได้ให้โอกาสกลิ่นจันทร์ได้อธิบายแม้แต่น้อย กลิ่นจันทร์ที่ถูกเข้าใจผิดจนไม่มีที่ยืนในสังคมและความรัก ด้วยความปวดร้าวที่มิอาจบรรยายนางตัดสินใจมุ่งหน้ากลับไปยังศาลพญานาคที่ซึ่งนางเคยให้สัจไว้ณเบื้องหน้าศาลพญานาคกลิ่นจันทร์ได้ปลิดชีพตัวเองลงร่างของนางสถิตอยู่ณที่นั้นเป็นพยานแห่งรักแท้และคำสาปชั่วนิรันดร์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อใดที่ตะวันยังสาดแสงยามนั้นกลิ่นจันจะกลายร่างเป็นงูสีดำตัวใหญ่เลื้อยวนเวียนอยู่บริเวณศาลเพื่อรอคอยโอกาสที่จะเปิดเผยความจริงในอดีตแก่ชายคนรัก แม้จะแต่งงานใหม่แล้วแต่อักก็ยังถูกตามหลอนด้วยความฝันถึงกลิ่นจันทร์ใบหน้ายามนางยิ้มยามนางร้องไห้ในความทรงจำทำให้เขาตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิดทุกครั้ง แม้ความตายและคำสาปจะพรากทั้งสองออกจากกันแต่ใจของอักและกลิ่นจันทร์ก็ยังคงผูกพันและคิดถึงกันอยู่ทุกคืนวัน รอคอยวันที่คำสาปจะคลายและรักแท้จะนำพาทั้งสองกลับมาพบกันใหม่ในชาติภพหน้า คำสาปนาคีรัก ยามค่ำคืนที่เงียบสงบอัคระจะเดินไปยังลำน้ำที่กลิ่นจันทร์จากไป เขานั่งอยู่ริมตลิ่ง และพูดคุยกับสายน้ำราวกับว่าคนรักของเขายังคงได้ยิน ใต้พื้นน้ำอันเย็นเยียบ ดวงวิญญาณของกลิ่นจันทร์รับรู้ถึงทุกถ้อยคำ เธอร่ำไห้ด้วยความโหยหาและความเจ็บปวดในอ้อมกอดของสายน้ำ กลิ่นจันทร์พี่ผิดไปแล้ว เสียงคร่ำครวญของอักเต็มไปด้วยความเสียใจ เขายังคงโทษตัวเองที่ไม่เชื่อในความบริสุทธิ์ของเธอ มายาภรรยาคนปัจจุบันของอักแอบมองเห็นภาพบาดตาจากหน้าต่างเรือนไทย ความโกรธแค้นพลุ่งพล่านเพราะเขายังไม่เคยลืมกลิ่นจันทร์ ต้องไม่เหลือที่ว่างในใจเขาสำหรับใครอีก มายาตัดสินใจจะทำคุณไสยอีกครั้งให้แรงกว่าเดิม เพื่อควบคุมหัวใจของอักให้หลงรักเธอแต่เพียงผู้เดียว ขณะที่มายากำลังร่ายมนต์อยู่นั้น กลิ่นจันทร์ก็ปรากฏกายขึ้นในร่างมนุษย์ที่งดงามในชุดสีทอง เธอมาขัดขวางการทำพิธีอย่างไม่คาดคิด มายาหวาดกลัวแต่ก็ไม่ยอมแพ้ เธอรีบไปหาขุนธรรม หมอผีที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า เพื่อขอความช่วยเหลือให้เขามาจัดการกับดวงวิญญาณอาฆาตของกลิ่นจันทร์ หมอผีขุนธรรมจัดพิธีไล่ผีในป่าลึก เขาจุดเทียนร่ายมนต์และเรียกวิญญาณนาคีให้ปรากฏตัว เสียงคำรามก้องไปทั่วป่า กลิ่นจันทร์ถูกบังคับให้เผยร่างที่แท้จริงภายใต้มนต์ดำ เธอเปลี่ยนร่างเป็นงูสีดำตัวใหญ่ เลื้อยออกจากพุ่มไม้ มุ่งหน้าเข้าสู่การต่อสู้เพื่อปกป้องคนรัก อักเขาเขียวเขียวตามมายามาตั้งแต่แรก เพราะความสงสัย เขาซ่อนตัวอยู่หลังต้นไทรใหญ่ มองเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความตกใจ งูตัวนั้น คือกลิ่นจันทร์ของเขา ความจริงปรากฏเบื้องหน้า อักเขาเขียวเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง หัวใจของเขาสลายลง พร้อมกับความผิดบาปที่เขาได้กระทำลงไป แม้จะอยู่ในร่างนาคี ความรักของเธอก็ยังคงคุ้มครองเขาอยู่เสมอ คำสาปนาคีรัก อัคคียืนอยู่หน้าศาลพญานาคเก่าแก่ น้ำตาคลอเบ้า เมื่อความจริงที่เขาไม่เคยล่วงรู้มาก่อน พุ่งเข้าใส่ดวงใจของเขา ความจริงที่ว่ากลิ่นจันทร์ภรรยาผู้เป็นที่รักของเขาไม่ได้ตายจากไปตามธรรมชาติ แต่ถูกคำสาปชั่วร้ายพรากชีวิตไปในร่างนาคี เขาคุกเข่าลงบนพื้นหญ้าที่เย็นเฉียบ ใกล้ลำคลองเล็กๆที่ไหลริน ผ่านสวนดอกไม้ที่เคยเป็นที่รักของกลิ่นจันทร์ ความทรงจำในอดีตย้อนคืนมาเหมือนภาพฝันร้ายที่กลายเป็นจริง ทันใดนั้นเสียงร้องอย่างเจ็บปวดก็ดังมาจากทางป่าทึบ ร่างงูใหญ่สีดำทมิฬขนาดมหึมาเลื้อยออกมาจากเงามืด ตามลำตัวมีบาดแผลฉกรรจ์และร่องรอยของการต่อสู้ด้วยมนต์ดำ มันคือกลิ่นจันทร์คำสาปได้พรากร่างมนุษย์ ไปแต่แรงรักยังคงรั้งวิญญาณไว้ในร่างของนาคี ผู้สง่างาม หมอผีสิดา ผู้ซึ่งอิจฉาในความรักของทั้งคู่ และเป็นคนลงมือสาปได้ยืนหัวเราะอย่างชั่วร้ายอยู่เบื้องหลัง อักเขาเขียวเห็นภาพบาดตาบาดใจ ร่างของงูใหญ่ที่เขารู้ว่าเป็นกลิ่นจันทร์กำลังอ่อนแรงลง ความโกรธแค้นแผดเผาจากก้นบึ้งของหัวใจ เขาไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธออีก ไม่ว่าจะอยู่ในร่างใดก็ตาม แก อัครตะโกนก้องสองเท้า พุ่งเข้าหาหมอผีสิดาอย่างไม่คิดชีวิต แรงรัก เปลี่ยนความเศร้า เป็นพลังเหนือขีดจำกัด หมอผีตกใจที่เห็นความฮึกเหิมที่ไม่คาดคิดจากชายหนุ่มผู้โศกเศร้า การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดกลางสนามหญ้า หมอผีสิดาสิ้นท่าพลังมนต์ดำของเขาถูกทำลายด้วยพลังแห่งรักที่บริสุทธิ์ของอัก ร่างของสิดาล้มลงอย่างหมดสภาพ ในความโกลาหลนั้น มายาหญิงสาวผู้ริษยาที่ร่วมมือกับหมอผี ต่างตกใจและวิ่งหนีเข้าสู่ป่าที่มืดมิดด้วยความกลัว เธอไม่ทันได้ระมัดระวังทางข้างหน้า อัครหันกลับไปหาคนรักของเขาอย่างรวดเร็ว เขาทิ้งตัวลงข้างร่างงูสีดำที่กำลังนอนนิ่ง ร่างกายสั่นเทาด้วยความเจ็บปวดและการรอคอยที่ยาวนาน กลิ่นจันทร์ อัครกระซิบเรียกชื่อของเธอ พลางโอบกอดร่างที่เย็นเฉียบนั้นไว้ด้วยความรัก ความรักที่แท้จริงของเขาคือสิ่งที่กลิ่นจันทร์รอคอยมาตลอด ด้วยแรงอธิษฐานแห่งรักแท้และน้ำตาที่รินไหล ร่างของนาคีสีดำก็พลันเรืองแสงสีทองอาราม แสงนั้นปกคลุมทั่วบริเวณ และเมื่อแสงจางหายร่างของกลิ่นจันทร์ในชุดไทยสีทองก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทั้งสองโอบกอดกันและกัน ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาในสวนแห่งความทรงจำ น้ำตาแห่งความดีใจ และรักแท้หลั่งรินออกมาในที่สุด คำสาปได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์แล้ว